Babybus.
สวัสดีครับ ช่วยแต่งตัวให้ถูกหมวกตำรวจกุญแจมือโทรศัพท์ไร้สาย สารวัตรคีกี้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หยุด อย่าขยับ ด่วนเลย รีบจับตัวผู้ร้ายก่อนที่มันจะหลบหนี หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด อย่าขยับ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  จับได้แล้ว ช่วยแต่งตัวให้ถูกหมวกตำรวจกุญแจมือโทรศัพท์ไร้สาย สารวัตรคีกี้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ
ไป
ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หยุด อย่าขยับ ด่วนเลย รีบจับตัวผู้ร้ายก่อนที่มันจะหลบหนี หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด อย่าขยับ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด อย่าขยับ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด อย่าขยับ จับได้แล้ว ช่วยแต่งตัวให้ตำรวจ หมวกตำรวจกุญแจมือ โทรศัพท์ไร้สาย สารวัตรกีกี้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
สารวัตรมาช่วยแล้ว
สวัสดีครับ ผมสารวัตรกีกี้ครับ ผมจะช่วยคุณเอง
สารวัตรกิกกี้คะหัวขโมยหนีไปแล้วของที่ถูกขโมยตกอยู่ที่นี่
อย่ากังวลไป ถ้ารู้ว่าของสิ่งนี้เป็นของใคร ก็จะจับตัวผู้ร้ายได้ ตามผมมาครับ ขยับแท่งบังคับเพื่อดูว่าข้างในกระเป๋ามีอะไรอยู่ เจ้าหัวขโมยจับตัวด่วน อย่าขยับในที่สุดก็จับได้ กระต่ายน้อย ช่วยแต่งตัวให้ดีหมวกตำรวจกุญแจมือโทรศัพท์ไร้สาย สารวัตรกีกี้พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ ต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
สารวัตรมาช่วยแล้ว
สวัสดีครับ ผมสารวัตรกีกี้ครับ ผมจะช่วยคุณเอง
สารวัตรกิกกี้คะหัวขโมยหนีไปแล้ว ของที่ถูกขโมยตกอยู่ที่นี่
อย่ากังวลไป ถ้ารู้ว่าของสิ่งนี้เป็นของใคร ก็จะจับตัวผู้ร้ายได้ ตามผมมาครับ ขยับแท่งบังคับเพื่อดูว่าข้างในกระเป๋ามีอะไรอยู่ เจ้าหัวขโมย จับตัวด่วน อย่าขยับ ในที่สุดก็จับได้ กระต่ายน้อยหา